สวัสดีค่ะ เห็นวิวด้านหลังพี่น้อง วิวดีดี อากาศดีดีมื้อนี้ อากาศดีก็เลยมานั่งเล่นอยู่สวน อันนี้ลูกลูกเหลียงเด้อจ้ะ เม็ดเหลียง เอามาจากภาคใต้ อันสิตัดลูกเหลียงเนาะ มานั่งมานั่งเอาอากาศดีๆแล้วก็สิตัดลูกเหลียงไปนำ เพราะว่า ตัดแล้วเอาไปแช่น้ำ ตัดน้อยๆจั่งซี้เนาะจ้ะ ตัดแล้วเอาไปแช่น้ำแหม กินดีคือสะตอนี่ล่ะ แช่น้ำคืนสองคืนแล้วเขาก็สิงอกเนาะก็สิกิน กินแทนสะตอเลยแหม เห็นอากาศดีก็เลยมานั่งเล่น มื้อนี้ก็สิเว้าเรื่อง อันนั้นให้ฟัง ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วคือเก่านั่นล่ะ อันที่มาของคำว่าเป็นหยังเมียฝรั่งจั่งตกอับ บ่มีอ่าที่ซุกหัวนอนบ่มีบ้านอยู่ ชีวิตระเหเร่ร่อนเนาะค่ะสิเว้าให้ฟัง อ่า ความตอนที่แล้วก็ที่ว่า ตอนที่มาอยู่ฮังการีแม่นบ่มาอยู่ใหม่ใหม่จั่งซี้นะ มาอยู่ฮังการีใหม่ใหม่มันก็สิ อ่า สามีก็บ่มีงานเฮ็ด แล้วเพิ่นก็บ่แม่นคนพื้นที่เนาะ เพิ่นบ่แม่นคนในพื้นที่ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนเนเธอร์แลนด์ แต่ว่าหลังจากที่เพิ่นหย่า เพิ่นหย่ากับภรรยาเก่าเพิ่นน่ะ เพิ่นก็คิดว่าสิไปตั้งรกรากอยู่ ฮังการีเนาะ ที่ว่าเพิ่นแต่งกับพี่มาก็ว่าสิไปตั้งรกรากกันอยู่นั่นล่ะ แต่ทีนี้อ่า ในเมื่อเพิ่นบ่แม่นคนพื้นที่ภาษามันก็แตกต่าง ภาษามันก็บ่คือภาษาบ้านนี้เนาะ มันก็เว้าภาษาเขาก็ยาก ก็บ่มีงานเฮ็ดบ่มีงานทำ งานมันก็หายากนำ เพราะว่าเราบ่ได้ภาษาเขา อ่า พี่ก็ไปอยู่ฮังการีได้หกเดือน อู้ย ก็อยู่แบบ ตื่นขึ้นมาก็บ่มีงานเฮ็ดนะ ก็อยู่เล่นไปจั่งซั้นล่ะ อยู่เล่นนำหมานำแมวไปนะ บัดทีนี้ อั่น เราก็มากินแต่เงินเก่า มากินแต่เงินเก่าเนาะ มันก็ร่อยหรอเนาะ กินเงินเก่า ก็เลยคิดว่า อุ้ย เราสิมาอยู่จั่งซี้บ่ได้เดะเนี่ย เพราะว่า สามีนั่น ลูกเพิ่นกับเมียเก่าก็สิอยู่ประเทศฮัง อ่า ประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะจ้ะ เวลาวันเกิดลูกเพิ่นก็สิเข้ามาพี้ เวลา อ่า ลูกหยุดโรงเรียนจั่งซี้เพิ่นก็สิเข้ามารับแหม เที่ยวเข้ามาเที่ยวเข้ามาจั่งซี้แล้ว เพิ่นก็ปล่อยให้พี่อยู่ฮังการีผู้เดียวเนาะ อยู่กับ หมาตัวนี้ล่ะ อยู่กับเพื่อนตัวนี้ล่ะ บัดนี้ อ่า บ้าน บ้านอยู่ฮังการีมันก็เป็นป่า เป็นป่า เวลายามมื้อคืนมันก็สิมีแต่เสียงสัตว์ป่าน่ะ มันก็น่าย้านเนาะ อ่า พี่ก็เลย ถ้าสามีเข้ามาฮอลแลนด์จั่งซี้ พี่ก็สิแบบว่า หอบหมานี่ หอบหมาตัวนี้ ตอนสี่โมงแลงนี่ก็สิคือนอนคนเดียวบ่ได้ ต้องหอบหมากับ อ่า หอบหมา ไปนอนนำย่า ไปนอนบ้านย่า เพราะว่านอนคนเดียวบ่ได้เนาะ ย่างลัดทุ่งไปนอนบ้านย่าเดะ บัดนี้ก็เลยมาคิดว่า โอ๊ย ถ้าเราอยู่จั่งซี้มันอยู่บ่ได้เดะนี่ อั่น งานก็บ่มีเฮ็ด มากินแต่เงินเก่าไปจั่งซี้เนาะ ก็เคยคิดว่า พี่ก็เลยคิดว่าถ้าอยู่จั่งซี้น่ะ พี่สิกลับไปอยู่ไทยเดะ บัดนี้เราสิกลับไทยเราก็อยากอายคนเนาะ เพราะว่าเขาก็ไปแต่งเรามาอย่างดิบอย่างดีนะ ถ้าสิกลับไปไทยก็อยากอาย อ่า เพื่อนบ้านเนาะ ก็เลยบอกสามีว่า เธอต้องไปหางานเฮ็ดอยู่ฮอลแลนด์ เพราะว่าถ้าเธอบ่ไปทำงานอยู่ฮอลแลนด์เนี่ย ฉันบ่อยู่นำเธอเดะ ฉันสิกลับไปอยู่ไทย ก็ขู่ไปซื่อซื่อนะว่าสิกลับไปอยู่ไทย ทีนี้แฟนก็เลยมาหางานเฮ็ดอยู่ อ่า ฮอลแลนด์เนาะจ้ะ พอแต่เข้ามาหางานเฮ็ดก็บ่มีทุน บ่มีทุนก็เลยได้ขายม้า ม้าตัวที่ชื่อเฮ อ่า ชื่อเฮอริเคนน่ะ ม้าเฮอริเคนที่มีอยู่หั้นก็เลยได้ขายเป็นค่าเดินทางมาเนาะจ้ะ ก็เลยพากันขายม้าเข้ามาฮอลแลนด์ บัดนี้มาหางานก็มาอยู่แบบว่า อ่า ไปนอนกลางดินกินกลางทรายเลยจ้ะ มานอนกลางดินกินกลางทรายเลย เพราะว่าไปอยู่แคมปิง อ่า ถ้าผู้ใดเคยเข้าค่ายก็สิรู้จักว่าแคมปิงมันก็สิเป็นเต็นท์เนาะ เป็นเต็นท์มากางนอนกับขี้ดินจั่งซี้แหม มากางเต็นท์นอนกับขี้ดินจั่งซี้เนาะ กางเต็นท์นอนกับขี้ดิน มาช่วง ช่วงที่มาหางานก็สิมาช่วงเดือนกรกฎา กรกฎาก็ช่วงนี้ล่ะ ช่วงเดือนนี้ล่ะ เดือนกรกฎา อ่า มันก็สิเข้าเป็นสิงหาช่วงนั้นเนาะ แต่ว่าบางปีมันก็สิฝนหลาย บางปีมันก็สิฝนน้อยเดะจ้ะพี่น้อง แล้วทีนี้ตอนที่พี่เข้ามาปีนั้นน่ะ ฝนมันหลาย ก็มานอนกลางดินกินกลางทราย นอนเต็นท์แบบฝนมันก็ตก พอแต่ฝนตกจั่งซี้มันก็ มันก็แฉะเนาะ มันก็แฉะแบบ โอ๊ย น้ำตาตก นอนจั่งซี้พี่ก็น้ำตาตกว่าคือลำบากแท้ อยู่บ้านเราก็บ่ลำบากปานนี้ คิดว่านะ อยู่ลำบาก อยู่บ้านเรามันก็บ่ลำบากปานนี้ โอ๊ย เป็นเมียฝรั่งมันคือลำบากแท้ อยากกลับบ้าน นอนร้องไห้ทุกคืนทุกคืนเดะ อยากกลับบ้าน เพราะว่าสามีมาหางานก็รองานเนาะจ้ะ รองาน ถ้าสิเอาเงินไปเช่าโรงแรมหรือว่าเช่าอิหยังจั่งซี้มันก็สู้ค่าเช่าเขาบ่ไหวเดะ แต่ละคืนมันสู้ค่าเช่าเขาบ่ไหวเดะ ก็ต้อง เราก็ต้องนอนในแคมปิงเอา นอนในแคมปิงก็ ถ้าเรามีรถคาราเฟนน่ะมันก็นอนบนรถได้แม่นบ่ แต่เราบ่ได้มีรถคาราเฟนคือเขา เราก็เลยไปเช่าแคมปิงเขาคืนละ อ่า สิบห้ายูโรมั้ง แค่เช่าขี้ดินเขานอนนะ เช่าขี้ดินเขานอน บัดนี้เราก็กางเต็นท์นอนเอาแหมจ้ะกางเต็นท์นอนเอา ขนาดเช่าขี้ดินเขานอนเดะเช่าขี้ดินเขากางเต็นท์แล้วก็อาบน้ำอาศัยอาบน้ำเขาซื่อๆเนี่ย แล้วน้ำบ้านเขาถ้าเป็นน้ำเย็นเพิ่นก็ให้อาบฟรีเดะถ้าเป็นน้ำร้อนเพิ่นก็สิให้เสียตังค์เนาะ ก็พากันมาอยู่แคมปิงเป็นเดือนๆเดะจ้ะมาหางานมารองานแหม พากันมาตกระกำลำบากก็เลยคิดแบบอยากกลับบ้านเนาะนอนร้องไห้อยากกลับบ้านบ่กล้าเว้าให้พี่ให้น้องฟังเดะ ย้านพี่น้องคิดนำนะก็บ่กล้าเว้าให้เพิ่นฟัง สิกลับบ้านก็อยากอายคน ก็สู้สู้ต่อเนาะสู้นำกันต่อ บัดนี้พอแต่ได้งานแล้วก็ อั่นมาเช่าบ้านอยู่พอแต่ได้งานแล้วก็มาเช่าบ้านอยู่ ก็มาเฮ็ดงาน พอแต่มาเช่าบ้านอยู่บ้านก็บ้านน้อยน้อย เป็นบ้านเช่าเนาะ บ่มีหม้องอยู่ดอก พอแต่มาอยู่อั่นยังบ่ทันได้อันนี้ซ้ำ เมียเขาก็เมียอดีตเมียเพิ่นนั่นก็หอบลูกหอบเต้ามาให้พี่เลี้ยงเนาะลูกเพิ่นสามคนนะก็เอามาให้พี่เลี้ยงก็มาอยู่นำกันแฮ่งแต่บ่มีหม้องอยู่ ก็อยู่นำกันจั่งซั้นล่ะจ้ะ อันนี้ล่ะก็คือ ความลำบากของเราเนาะแบบว่า แต่เราอยู่เมืองไทยเราก็บ่ได้กินอั่นบ่ได้นอนกลางดินกินกลางทรายแบบนี้เนาะแต่ว่ามาอยู่ต่างประเทศเรา มานอนกลางดินกินกลางทรายเพราะว่า เราบ่เคยเห็น บ้านเขามาก่อนเราบ่รู้ว่าเออชีวิตมันเป็นจั่งใดเนาะชีวิตต่างประเทศคิดแต่ว่ามันหรูมันหราได้ผัวฝรั่งต้องชีวิตหรูชีวิตหราอะไรประมาณนี้เนาะจ้ะ ทีนี้มาเห็นความลำบากก็ อ่าเกิดอาการท้อแท้แบบเออท้อใจจั่งซี้นะ แต่ถ้าเราบ่สู้ต่อไปนี่เราก็ มีสิทธิ์ที่สิเลิกกันแต่พี่ก็มีความคิดว่าถ้าพี่บ่ได้แต่งงานมาเลยนี่นะ พี่ก็คิดว่าพี่อาจสิได้เลิกกับฝรั่งเพราะว่า เราบ่ได้แต่งงานมาเลยเราก็ มาเที่ยวมาเยี่ยมเขาจั่งซี้แม่นบ่มาเที่ยวมาเยี่ยมเขาจั่งซี้มันก็มีโอกาสที่ว่า เลิกกันก็บ่เป็นหยังแม่นบ่แต่ทีนี้เราแต่งงานมาเราจัดพิธีใหญ่โต เราจัดพิธีหรูหราคันสิแต่งก็คิดหน้าคิดหลังอยากอายคนนะ ก็เลยได้สู้มานำกันจนว่า ถึงทุกมื้อนี้เนาะตั้งแต่ติดต่อกันมารู้จักกันมา คุยกันมาอยู่นำกันมาจากมื้อนั้นจนมื้อนี้ก็สิบปีแล้วเนาะจ้ะ ที่คุยทางโลกออนไลน์ก็มาอยู่นำกันสู้นำกันมา จนสิบปี นี่ล่ะ เป็นอ่าเหตุผลที่ได้ย้ายมาจากอั่นฮังการีก็มาอยู่เนเธอร์แลนด์เนาะ ก็ทุกมื้อนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่เนเธอร์แลนด์เนาะจ้ะ เพราะว่าจริงๆสามีก็เป็นคนเนเธอร์แลนด์นี่ล่ะเป็นคนเนเธอร์แลนด์ แต่ว่าสิไปตั้งรกรากอยู่ฮังการีซื่อๆแล้วก็เพิ่นก็ ยังมีบ้านอยู่พู้นคือเก่าเนาะเราบ่ได้ขายบ้านมาก็ยัง เอาบ้านไว้พู้นอ่าเวลาหน้าร้อนหน้าหยังก็สิไปเที่ยวไป ไป holiday กันเนาะ ก็สิเก็บบ้านไว้เนาะจ้ะ ก็เลยมาเล่าสู่ฟังว่าเป็นหยังเมียฝรั่งจั่งตกอับ ชีวิตตกอับ บ่มีบ้านอยู่บ่มีที่ซุกหัวนอน ก็ตามที่เล่านั่นล่ะจ้ะบ่มีบ้านอยู่บ่มีที่ซุกหัวนอนเพราะว่ามาระเหเร่ร่อนมาหางานบ่ได้ว่าสิแบบมาแล้วอยู่หรูหราอิหยังซี้เนาะ เพราะว่าอยู่เมืองไทยพี่ก็ใช้ชีวิตที่ว่าอยู่อ่าอยู่ในเมืองกรุงเนาะ อันแถวรังสิตจั่งซี้นะแถวนวนครน่ะมันก็มันก็เมืองกรุงอยู่เดะเพราะว่าเราเฮ็ดงาน เราเฮ็ดงานอยู่แถวนั้นมันก็อยู่แถวเมืองกรุงมันก็ยังเจริญอยู่ แต่แถวบ้านฮังการี มันสิเป็นถนนลูกรังเป็นที่ดินลูกรัง ถ้าบ้านเราก็เป็นทางหินแห่ล่ะเอ้า เป็นทางหินแห่ หลังจากที่เข้ามาอยู่ในเนเธอร์แลนด์เนาะ พอลูกเลี้ยงมาอยู่นำ มันก็สิต้องเจอปัญหา แม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเนาะค่ะเพราะว่าพี่เป็นคนบ่เคยมีลูก แล้วพี่ต้องมาเลี้ยงเด็กน้อย อันสามคนลูกเพิ่นก็น้อยน้อยอยู่เนาะ ตอนนั้นคนโต เก้าขวบสิบขวบคนที่สองก็เจ็ดแปดขวบคนเล็กนั่นก็สิสี่ห้าขวบเดะ ตอนนั้น ที่มาเลี้ยงลูกให้เขาก็เลยเพิ่งเข้าใจว่า เป็นหยังที่เขาไปเลือกอ่าไปแต่งงานกับผู้หญิงไทยน่ะ เพราะสาเหตุอิหยังก็เพราะว่าเขาสิหาคนมาเลี้ยงลูกให้เขาเนาะจ้ะ ดังนั้นถ้าผู้หญิงไทยเราสิเลือกอ่าฝรั่งเป็นสามีฝรั่งแต่งงานต้องเลือก เอาคนที่ว่าเขาบ่มีพันธะเนาะจ้ะมันสิได้บ่มีปัญหา เรื่อง อ่าแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเนาะจ้ะเพราะว่าการเลี้ยงเด็กน้อยมันบ่แม่นเรื่อง ง่ายง่าย แล้ว ที่หลับที่อยู่มันก็บ่ได้ว่ากว้างขวางมันก็คับแคบเนาะ ก็เลยอยากอ่าเอามาแชร์ว่าการเป็นเมียฝรั่งเนี่ยมันบ่ได้ว่าสิเลิศหรูคือเราคิดเนาะมันบ่ได้ว่าสิ อลังการ มันก็สิมีปัญหาหลายอย่าง ที่เราสิต้องเจอนะจ๊ะมีปัญหาหลายอย่างที่เราต้องเจอ กว่าพี่สิผ่านจากจุดนั้นมาได้จนจุดนี้ก็ ใช้เวลาเป็นสิบปีเนาะค่ะกว่าสิผ่านมาได้ถึงจุดนี้ แต่ตอนนี้ทุกวันนี้ก็ชีวิตก็ดีขึ้นบ่ได้ว่าร่ำรวยแต่ว่าก็ ชีวิตดีขึ้นก่อนที่เป็นอยู่ อ่าก่อนที่เป็นมาเนาะจ้ะ ทุกวันนี้ก็อยู่แค่สองคนตายายเพราะว่าเด็กน้อยเขาก็ ใหญ่ไปหมดแล้วเขาเติบโตไปหมดแล้วเนาะ แต่ว่าก่อนที่เขาสิเติบโตนั้นเราก็ต้องต่อสู้ อ่า ต่อสู้กับปัญหาแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงแบบ อ่า เลือดตาแทบกระเด็นเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิมาเล่าให้ฟัง ว่า ปัญหาแม่เลี้ยงลูกเลี้ยง มันเป็นจั่งใดมันเป็นแบบใดแหน่ เด็กน้อยฝรั่งกับเด็กน้อยไทย อ่า มันแตกต่างกันเดะ เด็กน้อยฝรั่งกับเด็กน้อยไทยมันบ่คือ มันบ่คือกันเดะจ้ะ การเลี้ยงดูบ่คือกัน เด็กน้อยฝรั่งสิเลี้ยงยากกว่าเด็กน้อยไทยนะพี่ว่า แล้วเราสิบ่สามารถไปเว้าไปว่าอิหยังลูกเขาได้เลย แต่พ่อแม่เขาก็บ่ว่ากันเนาะ บ่ว่าลูกเต้าเขานะ ส่วนทุกวันนี้พี่ก็ สบายแล้วเนาะ อยู่สองคนกับหมาแล้วก็ อ่า สองคนตายาย ก็เลยเอามาแชร์ให้ฟังว่า กว่าเราสิผ่านจุดที่ อ่า มาอยู่สบาย เราก็ต้องผ่านจุดลำบากมาก่อนเนาะ ผ่านการลำบากมาจนแบบว่า หาที่ซุกหัวนอนก็บ่ได้ ต้องนอน อ่า กับพื้นดินแล้วก็ ฝนตกมามันก็แฉะเนาะ เพราะว่ามันเป็นเต็นท์แหม ถ้าคนเคยเข้าเต็นท์ อ่า เข้าค่ายลูกเสือก็สิรู้ พวกนอนแคมปิง พวกนอนเต็นท์นี่สิรู้ว่า การนอนเต็นท์มันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ความลำบาก ที่เราผ่านมา มันทำให้เรา อ่า แข็งแกร่งเนาะ ผ่านจุดนั้นมาได้ก็เลยอยากเอามาแชร์นะ เพราะว่าเราผ่านจุดนั้นมาได้เราก็ อยากเอามาแชร์ให้ รุ่นน้องน้องได้คิดเนาะ สมัยนี้ อ่า เด็กน้อยสาวสาวที่สิมี เอ่อ สามีฝรั่งเขาก็สิ เขาก็สิเข้าใจเลือก เข้าใจ หา แต่ว่าถ้าได้ฟังประสบการณ์จากรุ่นพี่แล้วก็ เออ มันก็สิได้เตือนสตินำว่าสิหาแบบใดเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิยาว เดี๋ยวเราก็จั่งมา อ่า ตอนต่อไปกันว่าปัญหาลูกเลี้ยงแม่เลี้ยงมันเป็นจั่งใด แล้วก็ เรียกฝรั่งแบบใดจั่งสิบ่เจอปัญหาเนาะ เดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปต่อต่อไปเนาะจ้ะ ฝาก อ่า ติดตาม ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อค่ะสำหรับ อ่า เพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่เข้ามาก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจกันก็ ขอให้ อ่า ทุกคนปลอดภัยจาก อ่า วิกฤต วิกฤตในช่วงนี้เนาะ ช่วงที่ อ่า บ้านเรากำลังเดือดร้อนก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงปลอดภัยนะคะ จากโรค ภัยต่างๆเนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็โรคระบาด พี่ก็สิรอกลับเมืองไทยก็ยังบ่ได้กลับเนาะ เพราะว่ารอให้ประเทศไทยเปิดอยู่ ก็อยากกลับไปบ้านเรา เพราะว่าอยู่ใดมันก็บ่คือบ้านเรา อยู่บ้านเราน่ะ ดีที่สุดแม่นบ่ อยู่นี่มันก็ มันก็ดีอยู่สำหรับการที่ว่าเราอยู่เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ แต่ว่าคันสิให้ ดีอยู่นำพี่นำน้องมันก็คืออยู่เมืองไทยนั่นล่ะค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะจ้า อ่า บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย